เอาอย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอหนูนับนะคะ นับ1ถึง3แล้วส่งเสียงให้หนูชื่นใจหน่อยค่ะพี่น้องชาวเมืองกาญ
โอเค
หนึ่งพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วนะคะคุณแม่นั่งหลับปะคะเนี่ยตื่นก่อนเดี๋ยวมาส่งเสียงกันหน่อยนะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันนะคะ พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม โอ้โห อีกทีได้ไหมคะ ดังกว่านี้ ดังกว่านี้หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เสียงปรบมือให้แฟนเพลงหน่อยสิ ค่ะ ก็ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ก็สมัยที่ 69 นะคะ ซึ่งหนูกำลังจะเป็นแชมป์สมัยที่69 นะคะ แต่หนูต้องขอโทษนะคะพ่อแม่ทุกๆคนเลยนะคะ หนูพลาดเองนะคะ หนู จำเนื้อไม่ได้ค่ะ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
เลยทำให้พ่อแม่อาจจะผิดหวังในตัวหนูนะคะ หนูพลาดเองจริงๆนะคะ หนูต้องกราบขอโทษพ่อแม่ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
แต่หนูสัญญานะคะ ว่าจะร้องเพลง ให้พ่อแม่ฟังทุกคนเลยนะคะตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูหนูในจอทีวีมาดูหนูตรงนี้ก็ดีนะคะ
โอเค
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยค่ะ สั่งรักฝากดาวค่ะ ทำไม เดือน แรม ลา ทำไมเล่า ดา รา ไม่พราว ทำไม ดาว พราวแพรว แวว ไม่เศร้า ทำไมเรา ขาดเขา นั่งเหงา ใจ คิด ถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึง พี่ เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไปคะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ทุกครั้งที่หนูไปรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะในฐานะคนเมืองกาญนะคะหนูก็แบกเอาความเป็นคนเมืองกาญไปด้วยนะคะหนูสู้เต็มที่ด้วยศักดิ์ศรีของคนกาญจนบุรีค่ะ หนูสู้นะคะ ฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะเป็นเพลงใหม่นะคะที่หนูร้องบนเวทีครั้งแรกเลยนะคะ